คณะธรรมยาตรา และกับสวัสดี ท่านการวิทย์ที่ติดตามการเดินทางของคณะเรา จนกระทั่งวันนี้พวกเราเดินทางมาถึงกบิลพัสดุ์ อันเป็นสถานที่เกิดของพระโพธิสัตว์ 29 ปีที่พระองค์ใช้ชีวิต โดยมีความสุขที่สุดอันเป็นกามสุขาริกานุโยค จะเป็นอย่างไรคณะของเราจะนำท่านเข้าไปสู่กบิลพัสดุ์ อันน่ารื่นรม 29 ปีแห่งการของรัชทายาทของเจ้าชายสิทธัตถะ ในสถานที่แห่งนี้นะครับมีความอลังการกำลังจะยกสู่มรดกโลก นะครับองค์กรยูเนสโกกำลังที่จะทำงานอยู่วันนี้ไม่แน่ใจมีเจ้าหน้าที่ขององค์กรยูเนสโกมาทำงานหรือเปล่า แต่ก่อนโควิดเขาก็มาทำงานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่3 ปีที่โควิดกำลังระบาดก็เลยหยุดการทำงานไป นะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านไปก่อนที่จะเข้าเราดู guide map ในที่นี้ทั้งหมดก่อนนะครับ เราอยู่ในประเทศเนปาลฝั่งนี้คือประเทศอินเดีย ประเทศอินเดียก็มีกบิลพัสดุ์สอง เกิดจากวิทูรพะฆ่าสักยวงศ์ตายแต่มีบางส่วนเหลือ ก็เลยไปอพยพไปสร้างพระราชวังที่สองฝั่งของการวาเลียฝั่งนี้ เราจะใช้เวลาในการเดินทางไปแต่ตอนที่จะไปฝั่งอินเดีย นะครับเราก็จะต้องผ่านนะครับนิโคธารามในพรรษาที่15ที่พระองค์มารับวัดเดี๋ยววันนี้เราเก็บทั้งหมดเลยนะ เพราะในสถานที่แห่งนี้เราอยู่ที่ติลาวลาโกฏ ติลาวลาโกฏกับการเวเลียติลาวลาโกฏหมายถึงกบิลพัสดุ์ฝั่งเนปาล เนื่องจากว่าฝั่งประเทศอินเดีย เมื่อการก่อนพยายามที่จะ present ให้องค์กรยูเนสโกยอมรับนะครับว่ากบิลพัสดุ์ของเขาว่าน่าจะเป็นหนึ่งในสี่สังเวชเพราะอินเดียต้องการรวบรวมสี่สังเวชอยู่ในอินเดียทั้งหมด แต่แล้วในที่สุด อินเดียกลับตกไปหนึ่งสถานที่ได้แก่สถานที่ประสูติของพระโพธิสัตว์ เนื่องด้วยอะไรแค่แม่น้ำเท่านั้นเองทำให้อินเดียตกไปคือแม่น้ำชื่อว่า อโนมานทีอโนมานทีอยู่ฝั่งอินเดียหรือเนปาลครับ เนปาลจึงทำให้อินเดียไม่ได้เพราะสายแม่น้ำนี้เท่านั้นเอง เนื่องจากทางยูเนสโกเขาดูในความเป็นมาของประวัติพุทธศาสนาว่าพระองค์ออกไปนอกฝั่งอโนมานทีจึงทำให้อินเดียไม่ได้แต่เขาก็ยังได้เป็นสถานที่ในการสร้างกบิลพัสดุ์สองคือการวาเลียนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับคือติลาวลาโกฏก็คือกบิลพัสดุ์ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปสู่กบิลพัสดุ์ว่าเป็นอย่างไร นะครับ กูดานในที่นี้ก็คือนิโคธารามในช่วงบ่ายเราจะไปกันเขาใช้ว่ากูดานแต่ในพระไตรปิฎกใช้ว่านิโคธารามนะครับ นี่คือพรุ่งนี้เราไปนะครับคือสวนลุมพินีเป็นเสาอโศก นะครับที่มีรูปหัวม้าแต่หัวม้าหายไปแล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะไปกัน เสาอโศกต้นนี้บุคคลค้นเจอก็คือดร.ฟูเรอร์ทีมงานของเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮม และในที่นี้ยังมีเสาอโศกอยู่นะครับอีก2ต้น ได้แก่เสาอโศกของพระผู้มีพระเจ้านะครับโกนาคมโนเรียกว่านิริหาวา นะครับและเสาอโศกของพระเจ้าอีกหนึ่งท่านก็คือโกติฮาวา พระกัปปุสันโธช่วงบ่ายเราไปดูยังเหลืออยู่ใต้พื้นดินแต่โผล่มานะครับให้รู้ เพราะเนื่องจากพระเจ้าอโศกมหาราชมากับพระโมคคัลลิบุตรติสสเถระ พระโมคคัลลิติสสเถระท่านเป็นพระอรหันต์ในสมัยในพันปีแรก ท่านเป็นผู้ได้ปัญญาท่านเข้าฌานปัญญาจึงบอกพระเจ้าโศกว่าที่ไหนเป็นที่เกิด จึงทำให้เรารู้ว่าประเทศอินเดียเป็นที่เกิดของพระเจ้าสององค์ได้แก่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าพระกัสสปะองค์ที่3กับองค์ที่5คือพระศรีเมตไตรจะไปเกิดที่อินเดีย แต่พระพุทธเจ้าที่เกิดฝั่งเนปาลมี3องค์ได้แก่พระเจ้าพระนามว่ากัปปุสันโธโกนาคมโนโดยหลักฐานเสาอโศกนะครับโกติฮาวาและเสาอโศกคือนิลิฮาวา และเสาอโศกของพระสมณะโคดมที่สุลุมพินีจึงทำหลักฐานให้รู้ว่า3เสาอโศกนี้เป็นที่เกิดพระเจ้า3พระองค์ในภัทรกัป สรุปว่าเกิดในประเทศอินเดีย2องค์เนปาล3องค์นะครับ และสถานที่แห่งนี้ยังเป็นสถานที่ที่วิทูดาพระ ฆ่าสักยวงศ์ตาย 77,707 องค์ช่วงเย็นๆเราจะไปกันก็คือสักกละฮาวา นะครับ และสายแม่น้ำนี้นะครับยังมีแม่น้ำสำคัญซึ่งสามารถไปแต่เราคงไม่ไปนะ2ชั่วโมงกว่าและเหลือแค่สถูปอย่างเดียวเป็นที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุ1ใน8ที่ยังไม่มีใครสามารถขุดได้ ในสมัยพระเจ้าโสมาราชกับโมคคัลลิบุตรติสสเถระมาที่ลำคามนั่นเองนะครับลำคามนาคราชรักษาอยู่ทุกวันนี้สถานที่แห่งนี้แห่งเดียวใน8แห่งที่ยังไม่มีการไปจัดแบ่งเลยนะครับที่นี่คือลำคามนะครับแล้วสายแม่น้ำทอดยาวมานะครับก็คือสายแม่น้ำที่แบ่งนะครับฝั่งนี้กับฝั่งของกุสินาราสายแม่น้ำก็คืออโนมานาที และยังมีสายแม่น้ำอีกหนึ่งสายนะครับที่แบ่งระหว่างสักยวงศ์กับโกริยวงศ์สายแม่น้ำคือโรหินี ซึ่งเป็นการทะเลาะกันแย่งแม่น้ำนะครับสรุปความว่า สายแม่น้ำโรหินีแบ่งระหว่างสักยวงศ์กับโกริยวงศ์ เพื่อนำน้ำไปทำเกษตรแต่สายแม่น้ำระหว่างกุสินารากับสักยะที่พระองค์ไปสต็อปหยุดที่อนุปิยกัมพวันบอกว่าปัจจุบันอยู่ทางด้านของอะไรครับกุสินารา ปัจจุบันนี้ทางอินเดียเรียกว่าอาร์มี่ก็คือโคลัคปูนั่นเองนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่พระองค์ออกพิเนกกรมกลับไปอยู่ฝั่งของกุสินารานะครับ สรุปความว่าพระองค์บวชฝั่งของกุสินาราข้ามแม่น้ำไปพระองค์เดินทางจากนี้ไปถึงกุสินาราอาร์มี่นะครับโคลัคปู ใช้เส้นทางการเดินทาง30 โยชน์ครับเดี๋ยวมีเส้นทางผ่านพิเนศกรมไปทางด้านหลัง เราค่อยๆเก็บไปสถานที่ใดประวัติของพุทธศาสนาใดๆนะครับ และสถานที่แห่งนี้ครับยังแบ่งออกก็คือตรงนี้เขาไม่มีครับ ในเมืองหลวงนะครับไม่ได้บ่งบอกไว้ว่าที่ใด จริงๆแล้วที่นี่เราเคยบอกเขาว่าเราต้องการอยากทำใหม่ได้ไหมเขาบอกว่า ต้องขอทางอะไรรัฐบาลเขา เราอยากทำเนี่ยไกด์แมพให้เขาชัดเจนกว่านี้นะแต่มันผ่านมาเขาบอกว่า ทำได้เดี๋ยวให้เงินเขาเราก็ไม่ไว้ใจอีกเนาะเดี๋ยวให้แล้วเกิด ไม่ทำขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคาอยู่อย่างเงี้ย3 ปีที่แล้วยังชัดเจนมากกว่านี้แต่นี่มันทิ้งไว้นะครับด้วยสภาพที่ทรุดโทรมจากโควิดนะ คราวนี้เรื่องราวที่นี่นะครับนอกเขตบริเวณพระราชวัง ในพระไตรปิฎกเล่มที่13ทีฆนิกายในมหาวรรค ได้มีการเล่าเรื่องราวผ่านโดยอถาว่าสุมังคละวิลาสินีอัตถกถา ในสมัยนั้นพระผู้มีพระเจ้าก่อนที่จะเดินทางเข้าพรรษา 45 ที่ไผ่สาลีณวันนั้นพระองค์อยู่ที่คิชกูฏ ซึ่งมีเรื่องราวสองเรื่องตามที่กราบเรียนคือเรื่องที่หนึ่ง วัสสกลพราหมณ์นะครับเป็นไส้ศึกให้กับพระเจ้าโศก ได้เรียบเรียงเคียงถามพระเจ้าที่คิชกูฏว่านครไผ่สาลีปกครองอย่างไร ท่านพระอานนท์เป็นผู้กล่าวแทนว่าปกครองด้วยสามัคคีธรรมจึงทำให้วัสสกลพราหมณ์คิดว่าตีอะไรวัชชีไม่ได้แน่เพราะเขามีถึง 7,707 องค์ มีวิธีเดียวเท่านั้นที่จะทำลายให้แตกลงก็คือทำให้เกิดอะไรครับแตกความสามัคคีจนกระทั่งตีได้ เรื่องที่สองก่อนที่พระองค์จะเสด็จเดินทางไปไผ่สาลี ในการนั้นพระองค์เข้าสัพพยุตยานได้เห็นว่าพระญาติของพระองค์จะถูกวิทูดาภะฆ่าตายหมด วิทูดาภะคืออะไรวิทูดาภะได้แก่นะครับราชกุมาร ซึ่งในนี้มีพระราชวังของพระเจ้ามหานามะซึ่งเป็นพี่ชายของพระอนุรุทธนะครับได้เสียกับอะไรกับทาสในเรือนตนชื่อว่านาคมนทา เพราะฉะนั้นการที่แต่งงานระหว่างกษัตริย์กับจันทานลูกออกมาเลยเป็นจันทานชื่อว่าวาสภคติยะแต่สวยสุดๆเลยนะจึงเป็นจันทานด้วย ประกอบกับเนื่องจากพระเจ้าปเสนทิโกศลสมัยหนึ่งต้องการผูกญาติกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็เลยมาขอธิดาที่นี่กับพระเจ้ามหานามะ ทางสักยวงศ์เล่นไม่เซอร์กับส่งอะไรครับวาสภคติยะจันทานยกให้แต่ปิดบังทั้งหมด ไม่ให้พระเจ้าปเสนทิโกศลทราบปิดบังหมดเลย แล้วให้วาสภคติยะได้ทำไมทำกริยาท่าทางเหมือนอะไรครับกษัตริย์ทุกอย่างกว่าจะเรียนแบบได้นะ พระเจ้าปเสนทิโกศลส่งทหารมาขอท่านก็ให้ปรากฏว่า พระวิทุโทษนะครับในมหาเล็กที่พระเจ้าประสิทธิ์ส่งมาเนี่ยจำอะไรก็ไม่ค่อยได้นะครับก็เลยทำให้นำเรื่องราวไปบอกว่าใช่แน่นอนองค์นี้เป็นเมสีแน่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  ก็เลยได้แต่งงานกันเป็นองค์หนึ่งของพระเสนทิโกศลที่ท่านมีภรรยามเหสีสามท่านนะท่านหนึ่งก็น้องสาวพระเจ้าพิมพิสารนะครับ เดี๋ยวเรื่องราวไปเล่าเรื่องอีก2วันที่หน้าเชตวันนะครับ คนที่สองก็คือมัลลิกาที่เสกกับสุนัขมีลูกชื่อวัชชีลีคนที่สามก็คือนี่แหละวาสภคติยะลูกออกมาก็คือวิทูดาภะ เมื่อนั้นวิทูดาภะเติบโตอยากมาลายสำนักพระเจ้าตาอยากมาเยี่ยมสักยวงศ์ มารดาไม่มาต้องนานเพราะเนื่องจากกลัวว่าความแตกจะรู้ว่าตัวเองเป็นอะไรจันทาน เมื่อนั้นก็ถึงโอกาสวัยอันสมควรมาแม่ก็มาแต่แม่คือวัสภคติยะได้มาร้องขอให้สำนักพระเจ้าตาอย่าทำให้หม่อมฉันฉิบหายเลยอย่าบอกความเป็นจันทานให้รู้เด็ดขาด แต่เมื่อมาถึงแล้วปรากฏว่าสำนักพระเจ้าตากับเด็กเอาเด็กไปซ่อนหมดเลยไม่มีใครมาต้อนรับทั้งสิ้น วิทูดาภามามีแต่ไหว้คนอื่นถามว่าพระเจ้าตาทำไมหม่อมฉันมีแต่ไหว้คนอื่นเด็กๆทำไมไม่มากันเลยพระเจ้าตากล่าวว่าตอนนี้ไม่อยู่คือหลอกนะไม่อยากให้มาเจอไม่อยากแม้กระทั่งหน้าไม่ยังไม่อยากให้มองจันทานเลย สักยวงศ์ถือตัวมากนะมานะถือตนสุดๆเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวท่านฟังดูนะว่าใครทำใครต่อนะกับพระเอาน้ำนมมาล้างทุกแผ่นดินขัดทุกแผ่นดิน นะครับที่วิทูดาภะเดิน ก็เลยถามว่าขัดอะไรทหารถามว่าก็พวกท่านมาเสจันทานมาเนี่ยทำให้เราเดือดร้อน ก็เลยถามว่าใครจันทานก็วิทูดาภะ ทหารก็เอาเรื่องราวว่าวิทูดาภะจันทานไปบอก วิทูดาภะเลยทราบเลยว่าตัวเองเป็นจันทานโกรธมากเลยนะ จริงๆก็ทำเขาก่อนนะโกรธครับโกรธมากวิทูดาภะเลยนึกในใจว่าวันนี้ขอให้สักยวงศ์เอาน้ำนมล้างทุกแผ่นดินเราเดินวันข้างหน้าเราจะเลือดในสอของกษักยวงศ์ทุกองค์แม้ว่าเด็กมาล้างทุกแผ่นดินที่เราเดิน ตรงนี้เป็นจุดเหตุที่ทำให้อะไรพีคายตนะจำได้ไหมเรื่องราวไปผูกนั่นนะ ทีฆายตนะเป็นหลานพันธุนะเสนาบดีที่ถูกพระเจ้าประเสนทิโกศลเพราะความไม่รู้ฆ่าตายเรียบโกรธก็เลยเอากับกุตภัณฑ์ที่พระเจ้าประเสนทิโกศลพระพุทธเจ้าตอน80ตอนสาวัตถีก่อนสุดท้าย เอาเครื่องราชไปให้ใครล่ะวิทูดาภะวิทูดาภะเลยขึ้นครองเลย แล้วทำให้พระเจ้าแผ่นดินโกศลต้องการตัวช่วยไปหาหลานที่ ราชคฤห์แต่เนื่องจากประตูเมืองปิดทำให้ท่าน heart attack หัวใจวายตาย วิทูดาภะก็เลยขึ้นครองราชแทนก็เลยคิดว่างานนี้ต้องมาล้างแค้นแน่นอน นะครับก็ต้องมาล้างแค้นแน่ๆเพื่อต้องการฆ่าตายเรียบนะครับในที่สุด ในวันนั้นพระผู้มีพระเจ้ารู้ว่าวิทูดาภะจะมาฆ่าสักยวงศ์รวมทั้งหมดนะครับ 77,707 องค์ สักยวงศ์มีถึง 80,000 ตระกูลโกริยวงศ์ 80,000 ตระกูลนะครับมีมากถึง 160,000 ตระกูลด้วยกัน เพราะสักยวงศ์มีเยอะแยะมากมายนะสักยวงศ์ของพระพุทธเจ้าไม่มีใครเป็นญาติพุทธเจ้านะที่กล่าวกันว่าเป็นญาติสักยะที่ประเทศไทยวัดบวรพระภิกษุรูปหนึ่งอาจจะใช่แต่ไม่ได้สักยะของฝ่ายพระพุทธเจ้า อาจจะอนุมานว่าสักยะขององค์ใดองค์หนึ่งอะในอะไรใน 80,000 อาจจะไม่ใช่ของพระอานนท์เพราะสักยะมีมากมาย ถามว่าพระญาติเหมือนตระกูลบุญนาคเยอะแยะมากมายเยอะแยะโอ้โหบางทีไม่รู้จักกันด้วยซ้ำไปนะ ก็เช่นเดียวกัน เมื่อนั้นพระองค์สมัยนั้นอยู่ที่ราชคฤห์คิชกูฏ พระองค์เข้าสัพพยุตยานว่าพระญาติของพระองค์จะทุ่งฆ่าตายหมด วันนั้นพระองค์มาด้วยการบิดกายมาปรากฏณสถานที่อย่างนี้ โดยใบไม้ปกโป่งใบไม้ปกโป่งแสดงแสงแดดส่องเข้ามาได้ไหมได้วิทูดาภะมาเจอพระเจ้าพระองค์ประทับอยู่วิทูดาภะได้เข้ามากราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทำไมพระองค์ไม่ไปประทับใบไม้หนาทึบ พระพุทธเจ้าตรัสสั้นๆว่ามหาบพิตรความร่มเย็นย่อมเกิดแต่พระญาติของอาตมาภะมากกว่า พูดแค่นี้ว่าอยากให้ร่มเย็น ปรากฏว่าวิทูดาภะรู้เลยว่าพระองค์มาอะไรโปรดญาติไม่ให้ญาติของตนได้รับความเสียหาย เชื่อไหมตอนนั้นเนี่ยที่พระองค์ที่ญาติของพระองค์จะถูกฆ่าพระองค์มีอาการปวดหัวสุดๆเลยนะ พระองค์บอกอานนท์ว่าอานนท์เรามีอาการปวดศีรษะมาก เป็นกรรมเก่าของพระองค์สมัยหนึ่งที่พระองค์เล่าว่าอานนท์เราเคยเกิดเป็นเด็กเป็นลูกชาวประมงนะครับพ่อแม่จับปลาได้เยอะแยะเราดีใจตบมือดีใจที่จับปลาขึ้นมาได้วันนั้นก็เลยส่งผลให้เรามีอาการปวดหัว ในการที่วิทุดาภะจะมาฆ่าพระญาติของพระองค์นั่นเอง พระองค์เสด็จมาถึง3ครั้งวิทุดาภะก็กลับ3ครั้งพอครั้งที่4พระองค์ได้พิจารณาว่าเป็นกรรมของพระญาติที่สมัยหนึ่งเคยโปรยยาพิษในแม่น้ำให้ปลากินและตายหมดกรรมวันนั้นพระองค์ก็เบรกไม่ได้กรรมใครพระองค์ก็ช่วยไม่ได้นะครับ อิทธิปริหารไม่มีกับผู้เจ้าที่จะให้ใครได้ดีไม่ดีไม่ใช่นะครับไม่ใช่ทั้งสิ้นนะ ด้วยเหตุนี้พระองค์ปล่อยเลยวิทุรพะก็ลุยไปฆ่าสักยวงศ์นำไปฆ่าที่ไหนนำไปฆ่าที่สักละหาวาทุ่งแดนสังหารทะเลเลือดเกิดที่นั่นเดี๋ยวเราจะไปช่วง เย็นๆไปอุทิศส่วนกุศลให้กับพระญาติที่เป็นปุถุชนแต่พระญาติที่เป็นโสดาบันรอดหมดนะคะที่เป็นปุถุชนยังเป็นจิตวิญญาณอยู่ที่สักละหาวานี่ครับ อีกหนึ่งเรื่อง ทางด้านหลักฐานพระถังซัมจั๋งนะที่ได้บันทึกไว้ พระถังซัมจั๋ง ฮัลโหล ไมโบ พระถังซัมจั๋งท่านได้บันทึกเรื่องราวนะครับในกบิลพัส ท่านได้เขียนว่านะครับว่า ท่านพบสถานที่อันใบไม้ปลูกโป่งเรียกว่าสักกะหาวาทุ่งสังหารเดี๋ยวตามไป ท่านได้พบพื้นที่พระราชวังกบิลพัส 4,000 ลี้ พบพระราชวังของพระเจ้าสุโธทนะแต่ปัจจุบันยังหาไม่เจอ ว่าอยู่ที่ใดพบปราสาทอันเป็นที่ปฏิสนธิของพระโพธิสัตว์ ห้องที่พระมารดา7 วันก่อนที่สวรรคตให้พระนมให้น้ำนมแก่เจ้าชายสิทธัตถะ พบสถูปของอสิตดาบสที่เข้ามาเยี่ยมเยียนนะครับพบ Central World of Complex Central World of Complex ก็คือพระราชวังปราสาทสามหลังเดี๋ยวเราจะค้นหากัน และท่านยังพบสถานที่ตัดพระเมาลีนะครับได้แก่ฝั่งกุสินารานิโคธารามที่ท่านเจอ และท่านยังเจออีกว่าสถานที่ที่ท่านมาก็คือสถานที่ที่ ราชกุมารได้มีการทำไมได้มีการ นะครับ บิดาแลกนาขวัญนะครับโดยใช้พระไตรปิฎกกล่าวว่ามี108คันไถมี1คันไถทำด้วยทองคำ อีก107คันไถทำด้วยเงินนะครับ และสถานที่ก็คือทางนี้ออกไปได้แก่สถานที่มีต้นว่าพระองค์อายุ7 ขวบเข้าปฐมฌานได้ที่นี่นะคะสถานที่แห่งนี้จึงเป็นสถานที่ที่ท่านยังบันทึกอยู่ แต่ในเรื่องนี้ขออนุญาตอ่านทีเดียวนะคะเดี๋ยวช่วงบ่ายจะได้ยกท่าน พบสถานที่สักยวงศ์ถูกพิฆาตเข่นฆ่า นะครับท่านใช้อย่างนี้แต่ในที่ใช้ว่าสักยะฮาวาตามภาษาของทางเนปาลแต่ในที่นี้ของนะครับมหายานพระถังซัมจั๋งว่าท่านจับเฉลยชาวสักยะวงศ์ฆ่าตายผมว่าไม่ใช่ละ99 ล้าน 9 แสนคน ไม่ใช่ มากเกินไม่ได้มากถึง99 ล้าน เราไม่แน่ใจว่าคนแปลออกมาผิดหรือเปล่า แต่จริงแล้วคือ 77,707 องค์ นะครับพบนิโครธารามพรรษาที่15นะครับและเรื่องราวทั้งหมดนะครับ อันนี้สวนลุมพินีไว้ค่อยไปเปิดนะครับเพราะฉะนั้นที่ตามมาจากเส้นทางของพระถังซัมจั๋งท่านก็บันทึกเรื่องราวทำให้เราสามารถเข้าไปดูหลักฐานพระถังซัมจั๋งซึ่งหลักฐานพระถังซัมเชื่อถือได้เพราะอะไรเพราะท่านมาเห็นกับตา เห็นทุกอย่างกับตาจริงๆเมื่อปี 1173 และหลังจากเราเสร็จแล้วเราจะพาท่านเข้าสู่ museum ไปดูแต่เราว่า museum เก่ายังมีเหรียญอะไรเยอะแยะพอ museum ใหม่เหรียญพวกนี้มาหายไปไหนไม่รู้เดี๋ยวเราจะให้ซันโตตามว่าไอ้ museum เก่ายังอยู่เปล่าถ้าอยู่เราจะให้ท่านเข้า museum เก่าดีกว่าไปเห็นเหรียญอะไรที่ใช้อะไรเยอะแยะแต่ museum ใหม่เหมือนเป็นโลกสมัยใหม่อ่ะก็เลยทำให้ไม่อลังเท่าที่ควรอยู่ใกล้ๆเนี่ย10 นาทีก็ถึงแล้ว นั้นสถานที่แห่งนี้จึงเป็นสถานที่ควรแก่การทัศนานุตริยะอย่างยิ่งว่าความเป็นมาของความเป็นพระโพธิสัตว์อย่างไร ทางอินเดียเลยบอกเสมอว่าตอนแรกเขาได้แค่3ที่เขาก็พูดประโลมใจอยู่เสมอว่า พูดกับทางเนปาลว่าทำไมอินเดียได้3ที่เป็นดินแดนสี่สังเวชพุทธเจ้าอ่ะ พูดเหมือนเบมกันนะที่ท่านก็ยังไม่เป็นนะ ทางเนปาลก็เลยตอบไม่ได้เราเลยช่วยเขาตอบว่าถ้าไม่มีพระโพธิสัตว์จะมีพระเจ้าอาเป่า นี่เราเลยช่วยเขาตอบนิดนึงนั้นตรงนี้ก็คือเป็นหนึ่งส่วนสำคัญนั้นกบิลพระอันน่ารื่นรม 29 ปีแห่งครองรัชทายาทเป็นอย่างไร The World of สิทธัตถะเป็นอย่างไรขอท่านติดตามเข้าพระราชวังกบิลพัสณบัดนี้ครับ